สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาแกะกล่องบ้านของ Bluey กันนะคะ เราจะเห็น Bluey นั่งอยู่ในห้องรับแขก สวัสดีค่ะ จะเห็นโซฟา2ตัวในห้องรับแขกนะคะ ส่วนห้องนอนจะมีเตียงอยู่2เตียงของ Bluey และก็บิงโก ห้องน้ำ และห้องครัวค่ะ จะมาดูอีกด้านหนึ่งของกล่องกันนะคะ จะเห็นบ้านทางหลังเลย จะเห็นคุณพ่อบัณฑิต คุณแม่ชิลี Bluey กับบิงโกค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะปิดได้นะคะสำหรับยกไปไหนมาไหนได้ เรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ อ๋ออีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังจากแกะกล่องออกมานะคะ จะเป็นบ้านด้านหน้าแล้วก็จะมาหมุนด้านหลังนะคะ เปิดบ้านออกมาเลย จะเห็น Bluey นั่งอยู่ในห้องรับแขกนะคะ จากนั้นเราจะมาตกแต่งห้องครัวกัน เอาโต๊ะเข้าไป มีเก้าอี้อีก2ตัวค่ะ แล้วอะไรอีกนะ ตู้เย็น เราจะได้เก็บขนมกันได้ไง ตู้เย็นมา ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ใส่อ่างอาบน้ำเข้าไป แล้วก็จะมีส้วมอีก มีโซฟา2ตัวนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในห้องนั่งเล่น แล้วก็ Bluey จะเอา Bluey ไว้ที่ไหนดีนะ Bluey นอนอยู่ในห้องนอนดีกว่า นั่งอยู่บนเตียง โอเค Bluey นั่งอยู่บนเตียง กล่องที่2ก็จะเป็นสมาชิกของครอบครัวนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ Bluey และบิงโก จะเห็นข้างหลังนะคะ เป็นอย่างนี้ มาเปิดกันเลยดีกว่า คนแรกนะคะคุณพ่อบัณฑิต เราจะ พาคุณพ่อบัณฑิตไปอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะ จัดแข้งจัดขาหน่อยนึง คุณพ่อบัณฑิตจะอยู่ในห้องนั่งเล่นนั่งดูทีวี คนที่สองคุณแม่ชิลี คุณแม่ชิลีจะเข้าไปทำกับข้าวในห้องครัวนะคะ แล้วเราก็มี Bluey อยู่แล้วอยู่บนเตียงของเธอนอนกลนอยู่เลย นั่นไง Bluey แล้วน้องน้อยคนสุดท้ายของบ้านนะคะน้องบิงโก บิงโกก็นอนอยู่บนเตียงเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นกล่องที่3สนามเด็กเล่นนะคะจะมาพร้อมกับสไลเดอร์สีเหลือง ชิงช้าสีเหลืองด้วยแล้วก็รถเข็นทรายสีแดงมาเปิดกันเลยเอาไว้สไลเดอร์สีเหลืองไว้หน้าบ้านนะคะชิงช้าก็มา รถขนทรายก็มา มีสนามเด็กเล่นแล้วเราก็พา Bluey กับบิงโกมานั่งเล่นกันนะคะ น้องน้อยบิงโกก็จะนั่งอยู่บนชิงช้า ส่วนพี่ Bluey ก็จะช่วยผลักชิงช้านะคะ ข้างหลัง เมื่อเด็กๆเล่นกันอยู่ในสนามแล้วคุณพ่อที่นั่งดูทีวีอยู่นะคะ ก็จะมาช่วยดูเด็กๆกันด้วย มาเลยค่ะคุณพ่อ จากนั้นเด็กๆก็จะชวนเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านกันนะคะก็จะมีโคโค่ สนิเกอร์ Bluey แล้วก็ฮันนี่ค่ะ แกะกล่องกันเลย โคโค่สีชมพูนะคะ โคโค่ก็จะมาอยู่ข้างๆสไลเดอร์ สนิเกอร์ตัวสีน้ำตาลดัชชุนนะคะก็จะมาเล่นสไลเดอร์กัน ฮันนี่นะคะมาพร้อมกับแว่นตาสีฟ้า โอ้ ไม่เป็นไรฮันนี่ก็จะมาเล่นทราย ต่อไปก็เป็นรถครอบครัวนะคะ สีส้มเลย เป็น four wheel drive ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีที่นั่งคนขับ คนข้างๆคนขับแล้วก็เด็กๆนะคะ จะเห็น surfboard สีเขียวแล้วก็สีฟ้า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเห็น Bluey กับบิงโกยืนอยู่บน surfboard กันนะคะ แกะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ surfboard อยู่บนหลังคานะคะ เปิดหลังคากันมาเลย ใครจะเป็นคนขับรถเอ่ย แน่นอนละก็ต้องเป็นคุณพ่อบัณฑิตอยู่แล้ว มาเลยค่ะ นั่งอยู่ข้างหน้า ขาด seat belt ด้วย ต่อไปก็จะเป็นคุณแม่ชิลี คุณแม่ชิลีก็จะนั่งอยู่ข้างๆคุณพ่อนะคะ ต่อไปเด็กๆนะคะ Bluey Bluey ก็จะนั่งอยู่ข้างหลัง ต่อไปก็น้องคนสุดท้องบิงโก ขาดไม่ได้นะคะ ก็เข้าไปในรถเหมือนกัน พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาปิดหลังคากัน โอเค แล้วทั้งครอบครัวก็จะเตรียมตัวไปเที่ยวทะเลกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันนะคะ สวัสดีค่ะ